โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2476 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 559 คน มีข้าราชการครู รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน โรงเรียนบริหารงานตามโครงสร้างที่กำหนดตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการกระจายอำนาจ ภายใต้การนำของนายจิรปัตร ณ ป้อมเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวัชรินทร์ ทิมเม่น รองผู้อำนวยการ พร้อมหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้แก่ นางสาวคณพร อินพรหม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางอรพันธ์ เม่าอุดม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ ว่าที่ร้อยตรีชนาพล จันลา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวสมคิด ทองดอนน้อย หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผ่านการวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการ จุดแข็ง และจุดที่ต้องปรับปรุง พร้อมนำหลักการ PDCA Plan Do Check Act มาใช้เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม
ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนได้จัดประสบการณ์ที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย มีการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย ตามแบบประเมินพัฒนาการ และประเมินภาวะโภชนาการ จัดบริการอาหารให้เด็กอย่างเพียงพอ โดยคำนึงถึงความสะอาด ถูกหลักโภชนาการ เคลื่อนไหวร่างกาย โดยกิจกรรมเข้าจังหวะทุกวัน รู้จักปกป้องตนเองจากภัยอันตราย และสิ่งเสพติดให้โทษ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ ด้านอารมณ์จิตใจ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กทุกคนมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจเหมาะสมตามวัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม สนใจมีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และการเล่นบทบาทสมมุติ มีความซื่อสัตย์ รู้จักการรอคอย เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง มีจิตใจดี รู้จักช่วยเหลือ แบ่งปัน มีน้ำใจ ยอมรับและพอใจในความสามารถของตนเองและผู้อื่น พึงพอใจในผลงานของตัวเองและเพื่อนในชั้นเรียน มีความรับผิดชอบ ทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ด้านสังคม โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคม ได้แก่กิจกรรมเก็บขยะ ทิ้งขยะลงถังขยะทุกครั้ง กิจกรรมในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ รู้จักประหยัดพอเพียง รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเสรี เล่นตามมุมเด็ก ช่วยกันเก็บของเข้าที่อย่างเรียบร้อย เมื่อเล่นเสร็จ ปฏิบัติตามข้อตกลงในชั้นเรียน สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุข เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ด้านสติปัญญา โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ได้แก่กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงการ หรือ Project Approach กิจกรรม Walk Rally หนูน้อยท่าเกวียน กิจกรรม Open House กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา และเปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วม ออกแบบการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน เน้นการเรียนรู้ของเด็กเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เด็กรู้จักคิด ฟัง สังเกต พูด สำรวจ ค้นคว้า โดยการปฏิบัติจริง ลงมือทำด้วยตนเอง ใช้ภาษาสื่อสารสนทนาโต้ตอบกับครู เล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ ฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐานระดับปฐมวัย มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ เด็กได้รับการปูพื้นฐานให้มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้
มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สถานศึกษาได้จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย สร้างโอกาสให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ส่งเสริมพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น การลงมือปฏิบัติจริง และการมีส่วนร่วมตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัย กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมอนุบาลหรรษาพัฒนาวิชาการ Open House กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เพื่อให้เด็กได้ประสบการณ์ตรง เล่น และมีความสุข การจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ตามโครงการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ปฐมวัย โดยมีการจัดมุมเสริมประสบการณ์ให้เด็กได้เล่นตามมุมที่ตนเองสนใจ เช่น มุมหนังสือ มุมเกมการศึกษา มุมศิลปะ มุมบล็อก มุมบทบาทสมมุติ มุมวิทยาศาสตร์ บันทึกการใช้สื่อและนวัตกรรม และห้องเรียนมีสื่อเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี เด็กได้เรียนรู้จากสื่อ YouTube สื่อการสอนออนไลน์ ส่งผลให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ระดับการศึกษา ขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน สถานศึกษา มีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และได้กำหนดเป็นเป้าหมายทางการเรียน โดยใช้ข้อมูลฐาน 3 ปีย้อนหลัง กำหนดค่าเป้าหมายคุณภาพนักเรียนพัฒนาให้สูงขึ้น จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถในการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร โดยจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการแก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียน นักเรียนบกพร่อง ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่บูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ มีกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน เพื่อการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษาได้มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษา ภายใต้หลักการบริหารเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีกระบวนการดำเนินงานเป็นวงจรคุณภาพ PDCA และมีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ โดยใช้เครื่องมือการตรวจสอบที่หลากหลายและมีคุณภาพ ผ่านกลุ่มบริหารงาน 4 กลุ่มงาน คือกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป เน้นการมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ สถานศึกษามีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่กำหนดไว้ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ตามความต้องการของชุมชน วัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล และหน่วยงานต้นสังกัด ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม พัฒนางานวิชาการเน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาชีพครู เพื่อมาใช้ในการพัฒนางาน และจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ผู้บริหารมีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้มีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ ครบวงจรบริหารคุณภาพ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2566 ถึง 2571 แผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนางานวิชาการเน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญตรงตามความต้องการ ให้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ดำเนินการตามแผน มีการประเมินและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี Self Assessment Report SAR เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาตนเอง มีการนิเทศภายในกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และนำผลไปปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น เผยแพร่ผลการดำเนินงานพัฒนาตามจุดเน้นต่อสาธารณชน ผ่านสื่อต่างๆ เช่น เว็บไซต์ Facebook LINE มาตรฐานที่ 3 การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาได้มีการพัฒนาหลักสูตรรายวิชา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีความตั้งใจ มุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ ที่เน้นทักษะกระบวนการคิด ได้ปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย วัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีเครื่องมือและวิธีการวัดที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของครูผ่านกระบวนการ PLC เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาผู้เรียน นำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลที่ได้ปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ให้นักเรียนแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้
ผู้เรียนของที่นี่ได้พัฒนาทักษะการคิด การเขียน การวิเคราะห์ การสื่อสาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยี ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิต ครอบครัว ชุมชน และอาชีพ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โรงเรียน Watthakwien Sueksaprachason School เรายึดมั่นว่า คุณภาพของผู้เรียนคือหัวใจของงานการศึกษา เรามุ่งมั่นพัฒนาทุกกระบวนการอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ